สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และสวัสดีเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับคุณครูนงกันอีกครั้ง และในวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาชวนเด็กๆทำด้วยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะทำท่าทางประกอบเพลง อย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้ม เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเล่น เล่นอะไรกันดี เล่นซ่อนหากับเจ้าหมาอย่าเพิ่งหนีหายไปไหนละเนี่ย
อย่า อย่าเข้าไป พี่ห่วงใย จะเตือนไว้
อย่าใกล้อย่าเก็บอย่าก้ม อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเล่น เล่นอะไรกันดี เจ้าเป็ดน้อยอยู่ในน้ำอยากจะขอ ขอตามไปด้วยสิ
อย่า อย่าเข้าไป พี่ห่วงใย จะเตือนไว้
อย่าใกล้อย่าเก็บอย่าก้ม อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเล่น เล่นอะไรกันดี เอ้าลูกบอลหล่นในน้ำไปซะแล้วทำยังไงล่ะเนี่ย
อย่า อย่าเข้าไป พี่ห่วงใย จะเตือนไว้
อย่าใกล้อย่าเก็บอย่าก้ม อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเล่น ต้องระวังดีๆ เจอบ่อน้ำเจอตุ่มน้ำเจอองน้ำจะทำยังไงล่ะเนี่ย
อย่า อย่าเข้าไป พี่ห่วงใย จะเตือนไว้
อย่าใกล้อย่าเก็บอย่าก้ม อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเล่น ต้องระวังดีๆ เจอบ่อน้ำเจอตุ่มน้ำเจอองน้ำจะทำยังไงล่ะเนี่ย
อย่า อย่าเข้าไป พี่ห่วงใย จะเตือนไว้
อย่าใกล้อย่าเก็บอย่าก้ม อย่าใกล้อย่าเก็บอย่าก้ม อย่าใกล้อย่าเก็บอย่าก้ม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ดูคลิปวิดีโอของคุณครูไปแล้ว สนุกกันไหมคะ และที่สำคัญเลย เด็กๆอย่าลืมทำตามคุณครูกันนะคะ และอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย